สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ว่างเลยมาลงน้ำมุดปลาสักหน่อย ไม่รู้จะมีตัวไหม ค่อยๆมาดูกัน อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นจากน้ำเป็นที่เรียบร้อย น้ำขุ่นมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับให้ดูบรรยากาศแม่น้ำแควน้อย บริเวณ ใกล้ๆแพเมื่อ2 เดือนที่แล้วก็ไม่ได้ปลาใหญ่ไปตัวหนึ่งประมาณ46กิโล เดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยครับตอนท้ายๆ ดูบรรยากาศ แม่น้ำแควน้อย เดี๋ยวดูผลงานวันนี้ ไม่ค่อยเจอปลาน้ำมัวมาก ปลานิลไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์โลตัวหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ